แม่ที่บ้านหนองแคน นะครับ มื้อนี้ก็มาถวายยอดผ้าป่านะครับผ้าป่านะครับหมอลำเสียงวิหกนี่แหละนะครับเพื่อเปิดฤดูกาล
ฮะ ใช่เลย
อยากจะนำเปิดวงหมอลำพี่น้องพี่น้องครับก็เลย ยอดอาจสิว่าหลายไปไหนแต่ว่าก็ด้วยใจเด้อนะครับ บอดกบกับบอดนูขอบพ่อเสียงวิหกอะ
เป็นบรรยากาศรับเงินผ้าป่านะครับพี่น้องครับ
ตั้งต้นพลเมืองเนาะเป็นสองหมื่นแล้วก็พี่น้องรวมต่อยอด รวมต่อยอดนะครับ แต่เสียเป็นเงินสดอะไรไปกดมาแล้วนะครับเป็นสิ อ่านสุภาพ พระเอกต่างๆนะครับพระเอกเกมพระเอกแม็กพระเอก พระเอกแม็กสุริยาพระเอกแม็กนวพล นางเอกแพทธิดา นะครับ หลายๆศิลปินก็ได้ร่วมต่อยอดอยู่ในนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีบ้าน บ้านฮักนะครับ บ้านฮักเพื่อจะได้ร่วมทำบุญ บ้านนกซัมปะปีนะครับได้ยอดบุญสองหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็บ้านบอสน้อยน้องอาอายได้หมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็มีอีกยอดหนึ่งของแม่อยู่ต่างประเทศ เพิ่นอาจสิร่วมกันมืออื่นนะครับทำไม่ได้จะได้สลีปเขานกกสิบอกพระอาจารย์นะครับแล้วก็พี่น้องต่อยอดทางออนไลน์ไล่สดอยู่ว่านอุกร พี่น้องต่อยอดนั่ง ได้แสนอะไรไหม แสนสี่พันห้าร้อย นะครับเป็นต่อยอดทางทางออนไลน์เดี๋ยวนับเพิ่มมาสิได้ยอดเท่าไหร่นะครับ พี่เจมอาทิตย์ใช่ไหมครับ พี่เจมอาทิตย์ เจ็ดพัน ครับผมพระเอกเจมอาทิตย์เจ็ดพันสาธุ เรื่อยหาสามพัน ครับผม ก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะบุญเดือนสี่บ้านเฮาพี่น้องชาวบ้านหนองแคนพี่น้องตำบลคอใหญ่ นะครับ แล้วก็เรื่องหอระฆังนะครับพี่น้อง แม่ ฟังเด้อ เรื่องหอระฆัง ครับเรื่องหอระฆังอ่าเป็นยอดที่น้องนำมาถวาย หลอกก้อนพี่น้องมาถวายสองแสนหกหมื่น สองแสนหกหมื่นกว่าบาทตอนนกจำไปเมื่อใดเนาะตอนกับพี่น้ำนกละนะครับ ไอ้ความหมายคือนกใหญ่หอระฆังแล้วนกก็เลย ได้เขามาซอยเรื่องนี้คือนกคุยกับสร้างกับอาจารย์ไล่ไทยกับทีมช่างว่าเล่งให้แน่ ย่านบ่แล้วนกก็เลยมาเห็นเองเลยมาบริหารเงินหมองนี้เองนะครับ ก็ได้ส่งรายละเอียดให้ ให้แม่ เออให้แม่แน่แล้วก็ให้พระอาจารย์นั่งนะครับเพราะว่าคุยไล่คุยกับสร้างตลอด นะครับ นกก็เขียนรายละเอียดไปเบิดครับมีบิลมีอย่างเบิดเด้อแม่เด้อมีบิลมีอย่างการโอนการอย่างมีเบิดเลยหลักฐานสลิปนะครับ เอ่อ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ที่แรกนะครับห้องเบิดไปล้านกว่า มันก็เป็นโค้งหอระฆัง แต่ว่ามันบ่ทันได้แล้วนะครับบ่ทันได้ใส่บัวใส่หยังนกก็เลยว่าอยากให้มันแล้วนี่นกก็เลยมาเฮ็ดนะครับรอบแรกรอบแรก อ่าสร้างเบิกก่อนสร้างให้หอระฆังเบิกก่อนหกพันหกร้อยสี่สิบบาทยอดสองนกไปแก้บันไดไหมบันไดมันขึ้นยากก็เลยได้เฮ็ดบันไดวน แม่ๆจะคอยสิขึ้นไปเบิ่งได้ก็เลยแก้บันไดไหม สร้างเบิกค่าบันไดไปสามหมื่นนะครับ เบิกรอบสองเบิกค่าแรง สองหมื่น แล้วก็ค่าค่าแรงสร้างก็ได้โอนไปอีกหกพัน ห้าพันเจ็ดร้อยอันนี้ก็บินบิน